มาช่องตรงนี้น่าจะมีปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้เป็น กบยางนะครับ ตีดู เรียบร้อย เราบอกแล้วมันน่าจะมีปลาช่อน ตีเลาะตลิ่งไว้ครับ กบยาง KingFrog ฝากผลงานไว้ด้วยสำหรับงานปลาช่อนนะครับ ก็สภาพแหแบบเนี้ย ผมคิดว่ามีตัวแน่นอน ก็เลยลองตีดู สุดยอดมากครับ มาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน